เอาละครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับนาย BLACK ToHo นะ วันนี้เราจะมารีวิว mod ที่มีชื่อว่า ซอมบี้เอสอะไรอย่างอะลืมชื่อมันเถอะ ลืมชื่อไปแล้วอ่านชื่อไม่ออกแล้วแหละ อันนั้นความจริงนะ เป็น add-on ที่เรียกว่า ค่อนข้างจะสมจริงระดับหนึ่งเลยนะครับ ถือว่าสมจริง เท่าที่ผมเห็นก็สมจริงมากแบบ อันดับหนึ่งเลย สมจริงมาก ตั้งแต่เรื่องซอมบี้ยันอะไรพวกนี้นะ คือแบบ การตายพวกซอมบี้เนี่ยจะแบบมีเอฟเฟกต์นะอย่างเช่นการตายของเขาเนี่ยจะเป็นศพอะแต่เห็นเป็นศพเงี้ย เนี่ย คือแบบเป็นศพอย่างนี้เลยนะครับผม แล้วเราสามารถแล่เนื้อเขาด้วยนะ มันจะได้เนื้อซอมบี้มาจากการแล่ ซึ่งการแล่ต้องใช้มีดพวกนี้นะ นี่นะครับผม กดค้างที่ศพนะ ปึ๊บ แล้วเหลือกันแต่กระดูกแหละเฮ้ยโคตรเท่อะ แล้วก็มีพวกเป็น mod มันเป็นเหมือน add-on เสริมมาด้วยอย่างเช่นพวกปืนอะไรพวกนี้นะครับผม เป็นเกี่ยวกับวันสิ้นโลกครับ ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยจะมีการเพิ่มมาของ พื้นที่อาคาร ใช่ครับ แบตผมโคตรสู้ชีวิตเลยครับช่างมันเถอะนะครับ มันก็แค่ ภาพนิดหน่อยนะ อย่าสนใจ ก็ครับใช่ครับ มันจะมีการ generate พื้นที่ต่างๆออกมาด้วยนะครับ อย่างเช่นคุกนะครับผม เป็นค่ายทหารสิ แล้วก็ยังมีเป็นอาคารหรือเป็นเรือนะครับผม อย่างนี้อย่างที่เห็นเลยนะครับ เป็นเรือสำราญอะไรเงี้ย ใช่สำราญมั้ง ใช่แหละ ใช่ใช่ แล้วก็จะมีพวกโบสถ์อะไรพวกนี้นี่เห็นไหมครับ เห็นข้างหน้าไหมเป็นอาคารนะ ซึ่งก็ในแต่ละที่ก็จะมีของในการให้เรา loot ได้นะครับ พวกปืนหรืออะไรพวกนี้จะ drop ในนั้นหมดเลยนะ บางอาวุธไม่สามารถสร้างได้นะครับ ต้องไปเก็บตามบ้านเรือนอะไรพวกนี้เอานะครับ มันจะ drop อยู่ในกล่องนะ เดี๋ยวผมเดินเดี๋ยวผมบิดไปให้ดู ซึ่งซอมบี้ในแต่ละแบบเนี่ยจะมี หน้าตาที่แตกต่างกันมากนะครับผม ซอมบี้แต่ละแบบ แล้วก็บางตัวจะมีความสามารถพิเศษของตัวเองด้วย อย่างเช่น วิ่งเร็ว หรือถึกอะไรวะเนี่ย นี่ครับผม มันจะมีพวกอาหารด้วยนะ ตามกล่องพวกนี้ครับ สามารถไปเก็บได้ นี่มีอาหาร มีปืนด้วยครับผม แล้วก็ในพื้นที่พวกนี้นะครับ มันจะมี spawn ด้วยนะครับ เนี่ย spawn เงี้ย เราต้องรีบทำลายนะ ต่อใครที่จะเล่นนะครับ เราต้องทำลายทิ้งนะครับ ไม่งั้นซอมบี้จะเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับผม อันนี้เป็นเรื่อง basic อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปหาปืนก่อน ปืนน่าจะอยู่ชั้นบนละมั้ง นี่ครับ มีซอมบี้เงี้ยเห็นไหมครับ มันจะเดินอย่างนี้เลยนะ น่ากลัวมากนะคุณ มันน่ากลัวขนาดไหนล่ะครับ ก็ คุณคิดไงกันที่ซอมบี้สามารถว่ายน้ำตามคุณได้ล่ะครับ คือซอมบี้ใน Minecraft ปกติแล้วเขาจะแบบเดินเดินกระโดดกระโดดในน้ำใช่ไหมครับ แล้วก็พยายามมาหาเรานะ แต่พวกนี้มันสามารถว่ายน้ำเหมือน drown เลยนะ หรือซอมบี้ที่มันว่ายน้ำได้ครับ ผมจะกินเนื้อซอมบี้ทำไมเนี่ย หิวเลย เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ก็ถือมีดแล้วทำไมมันยังเป็นเนื้ออยู่วะ มันก็จะมีกล่อง drop นะครับ แล้วก็มีซอมบี้เกิดด้วยอย่าลืมเคลียร์ spawn ด้วยนะครับกันด้วยนะครับลิ้นพัน โอ้โหแล้วมันไปไหนวันเนี่ยฮะกล่องปืน drop มันมีปืนด้วยนะครับผมแต่ มันไม่มีเนี่ย แล้วก็จะมีพวกหนูพวก หนูกับกานะครับผมคอยกินเนื้อซอมบี้นะครับหรือไม่ก็ มันจะกินเฉพาะซอมบี้ที่ล้มนะครับมันมีการล้มของซอมบี้ใช่ไหมล่ะนั่นแหละเดี๋ยวพวกซอมบี้กับพวกไม่ใช่พวกนกกับ หนูมันก็จะวิ่งมากินนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหม ก็จะโดนหนูกับนกมากินนะแต่นี่มีแค่หนู มีแค่หนูอ่ะ ได้หรือเปล่าอีเขินเลย เล่นมุกเองตบเองว่ะโคตรตึงนี่ครับผมนี่ครับซีปืนเลยพวกนี้นะมีอาวุธระยะใกล้ก็มีครับอย่างเช่น sledgehammer นะ ถูกกับว่าแล้วก็มีเกราะเลยครับมีกระสุนปืนนะครับแล้วก็ water แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ มันใส่รู้สึกมันจะใส่ได้นะ ใส่ที่หัวมั้งแล้วก็มีกระเป๋าเลยครับผมว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเกมนี้นะครับมีกระเป๋านะที่ได้ใช้ก็วางลงไปก่อนนะครับแล้วก็กด ค้างที่กระเป๋านะครับแล้วก็ของใส่ แล้วกระเป๋านี้ไม่สามารถทุบได้นะครับพอวางลงไปแล้วครับให้เราใส่โดยการเดินเข้าไปสวมครับมันก็จะขึ้นหลังเราเอง นี่ครับมันจะขึ้นหลังนะครับ นี่ไง ทำยังไงก็ไม่หลุดครับผมวิธีการทำให้กระเป๋าหลุดออกจากหลังแล้วนะครับให้กดย่อแล้วก็กระโดดครับ เป๋าก็จะ drop ลงมานะ แล้วก็เก็บได้เหมือนเดิมครับผมถือว่าเป็น add-on ที่สุดยอดมากเลยครับผมมีทั้งความสมจริงอะไรพวกนี้นะ ส่วนเรื่องเสียงก็ไม่ค่อยชอบเสียงเท่าไหร่มันดังแหวะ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 เสียงมันอะไรสักอย่างนะเป็ดปะ แกวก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 สักอย่าง นะครับผมส่วนเรื่องปืนเนี่ยไอ้ที่ผมบอกไปก่อนอันนี้เนี่ยปืนนะดูครับ เยอะแยะครับ ซึ่งการเล็งปืนเนี่ยค่อนข้างจะยากอยู่นะครับ มันต้องเปลี่ยนปุ่มตรงกลางครับไม่เป็นตัวบวกอ่ะผม ไม่สอนแล้วกันผมทำไม่เป็นเหมือนกัน เข้าไป นี่ครับผมยิงได้ครับอย่างมันนะครับเสียงปืนค่อนข้างโอเคเลยนะ ถือว่าไม่แย่ แล้วเกมนี้มีกระสุนหมดนะครับเราต้องเติมกระสุนให้ตรงกับปืนด้วยนะครับผมปืนว่ะลิ้นพันลิ้นกระดกลิ้นทำไมก่อนครับโหล นี่ครับผมเห็นนะครับแม็กแต่ละแม็กจะมีชื่อของปืนของที่เขาใส่นะครับ อย่างเช่นเมื่อกี้ผมถือ AK ใช่ไหมครับเราก็ต้องใช้แม็ก AK นะครับในการเติมกระสุนนะ นี่เนี่ยนี่ AK Ammo L3 เดี๋ยวนี่มันไม่มีกระสุน ต้องอันนี้นะครับที่มีกระสุนนะ มันจะเขียนว่า AK Ammo นะ เขียนนี้ก็ใช่ครับเวลาใส่ก็นี่ครับเวลาใส่กระสุนนะเราผสมว่ากระสุนปืนหมดแล้วเราก็เอากระสุนเข้าไปในรูปโล่นี่นะครับ งั้นนี่ใช่ไหมครับแล้วพอกระสุนหมดนะเราก็กดยิง กระสุนก็จะเติมให้นะครับผมแล้วมันก็จะทิ้งแม็กด้วยนะ ถือว่าค่อนข้างจะแบบ ฟู คุณดูดิคนเห็นไหมมันว่ายน้ำ เองว่ายน้ำด้วยเหรอนี่มันตึงมากนะพวกนี้มันแบบว่ายน้ำตามคุณนะโอ้ยแหลก คือแบบคุณจะว่ายน้ำหนีนะมันก็จะว่ายน้ำตามนะมันจะตามคุณไปทุกที่ครับผมจนกว่ามันจะกินเนื้อคุณได้นะ เอาล่ะ เอาล่ะ มันมีอะไรอีกนะ ผมลืมหมดแล้ว มีระเบิดด้วย นี่ระเบิด grenade ปาไงวะ นี่เรารีวิวเรายังไม่รู้เลยครับว่ามันใช้ยังไง เอ๊ะ ใช้ยังไงวะ มันใช้ยังไงอะ ต้องใส่มือปะ ไหนลอง ใส่ไม่ได้ด้วย มันใช้ยังไงอะระเบิด กดค้างแล้วมันโดนเหมือนโดนตี เอาเป็นว่าช่างมันเถอะครับ รวมๆแล้วก็คือดีครับ มีอาวุธปืนมีอะไรพวกนี้นะครับถือว่าจ้าพอสมควรเลยครับผม ซูบาราชิอ่ะเข้าใจปะแล้วก็มีปืน flare gun ด้วยนะครับผมค่อนข้างแบบสุดยอดเลยกับปืน flare gun นะ ปืน flare gun ยิงแล้วได้อะไร ยิงแล้วได้ของครับตามชื่อมันเลยนะ ถ้าเกิดคนเล่นเกมแนว MOBA เอ้ย เล่นแนว PUBG หรือ Free Fire อะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะมีการ airdrop ลงใช่ไหมเกมนี้ก็ยิง flare gun แล้วก็จะมี airdrop ลงมานะครับผม ซึ่ง airdrop มีอะไร อ๋อใช่ครับ airdrop จะมีของและอุปกรณ์ต่างๆที่สำคัญต่อเรามากนะครับผม ซึ่งเราจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ตีตีให้มันแตกไม่ได้นะครับผม เราต้องถือชะแลงนะ ซึ่งชะแลงก็มีโอกาส drop ในอาคารเช่นกันครับผม นี่ชะแลง ชะแลงครับผม เดินเข้าไปใกล้ครับ แล้วกดค้างนะ เขียนว่า crowbar นี่ปุ๊บ อ้าว นี่ครับ กด Open Loot Box นะครับ กดค้างก็ได้นะ ปุ๊บ พอมันเสร็จแล้วก็จะ drop เป็นกล่องมานะครับ ให้เรากดเปิดกล่องนะ นี่ครับ โอ้โห ของบานตะไทย นี่มีของเต็มเลย รู้สึกนี่ใช่ นี่ที่ craft เป๋าเหรอ นี่เหมือนจะเป็นที่ craft เป๋านะ สักอย่างช่างมันเถอะเอาเป็นว่าการยิง airdrop จะได้ของต่างๆมานะครับ เป็นของยุทธอุปกรณ์นะครับผมในการ craft หรือการสร้างนะครับผม นี่มีของกินด้วย แล้วก็มี holy ปิด ชื่อของแตกเลย เอามาทำไมเนี่ย เอาไปตีอ่ะ ตีซอมบี้นะซอมบี้ระเบิดเลยฮะ holy อย่างเงี้ย เอาคัมภีร์ไบเบิลไปฟาด โคตรเท่ เอาสำหรับการรีวิว mod นะครับผมขอจบแค่นี้นะครับผม ถ้าเกิดใครอยากทราบอะไรเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้เลยครับผมที่คอมเมนต์เลยนะ สามารถถามกันได้ครับผมจะตอบพยายามตอบสิ่งที่รู้นะครับ ผมก็ไม่ได้เก่งเรื่อง Minecraft ด้วย โหแล้วดูตอนคืนดิคุณเห็นไหมอ่ะ แดงแจ๋เลย มันแดงแดงอะไรขนาดนั้นวะน่ะโอ้โหแล้วตอนคืนซอมบี้อย่างเยอะครับแล้วก็เรื่องซอมบี้นะครับเหมือนว่าจะ สามารถเกิดได้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับผม ซึ่งผมแนะนำว่าอย่าเล่น hard นะ เล่น normal ก็ลำบากแล้วครับ คือเริ่มเกมมามันก็ไล่กวดคุณแล้วอ่ะ มันน่ากลัวมากเลยอ่ะ มองเลยว่าเป็น mod ที่ค่อนข้างจะเล่นยากนะ แต่ผมว่ามัน hardcore แล้วสนุก บอกเลยว่ารวมๆแล้วคือดีครับผม เอาเป็นว่าจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผม อย่าลืมกดติดตามที่ช่อง YouTube และ TikTok ของผมนะครับ bye ครับผม See you again แล้วเจอกันครับ